ทุกๆท่านเคยไหม แผ่เมตตาทุกวัน สวดมนต์ทุกคืน แต่ใจยังไม่เคยสงบเลย เพราะจริงๆแล้ว เรายังไม่เคยอโหสิกรรม ใครบางคนทำให้เจ็บ เรื่องบางเรื่องมันฝังลึก เราบอกตัวเองว่าให้อภัยแล้ว แต่ลึกๆข้างในยังมีอะไรบางอย่างที่ค้างอยู่ แล้วเราก็สงสัย สวดมนต์แล้วทำไมไม่สงบ แผ่เมตตาแล้วทำไมยังทุกข์ จนมาวันหนึ่ง ผมได้ฟังคำของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ท่านพูดว่า ให้สวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานจิตประจำ ขออโหสิกรรมก่อน แล้วจึงค่อยแผ่เมตตา คำนี้เปลี่ยนความเข้าใจผมไปทั้งชีวิต หลวงพ่อไม่ได้สอนให้แค่ท่องบทสวด แต่สอนให้เราทำด้วยใจ ใจที่ให้อภัย ใจที่ยอมวาง ใจที่ไม่ผูกเวร เพราะถ้าใจยังไม่ยอมอโหสิ ต่อให้สวดมนต์พันจบ เมตตาก็ไปไม่ถึงไหน ผมลองทำตาม ก่อนนั่งสมาธิ ก่อนสวดมนต์ ก็พูดกับใจตัวเองว่า เราขออโหสิกรรมให้กับทุกสิ่ง ทุกคน รวมถึงตัวเราเอง ตอนแรกน้ำตาก็ไหลนะ มันเจ็บ มันฝืน แต่มันเบา เบาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความสงบที่แท้จริง อโหสิกรรมไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะใจเราควรหลุดพ้น